ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999 เล่นผิดคนแล้วเปิดภารกิจป้องตราด นาวิกโยธิน โหดจริง ปิดฉากใน 30 นาที สั่งล่ากวาดล้างสายลับเขมรในพื้นที่ เขมรเล่นผิดคนค่ะ หวังจะบุกโจมตีทหารเรือไทยทีเผลอ เจอนาวิกโยธินสวนกลับโหด แถมสั่งล่าซ้ำหลังจบศึก เรียกได้ว่าสมรภูมิการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อคืนวันที่ 28 กรกฎาคม 68 ก่อนจะถึงเที่ยงคืนวันที่ 29 นะคะ โดยเฉพาะในช่วง 30 นาทีสุดท้ายนี่ถือได้ว่าดุเดือดสุดๆ ค่ะ โดยเฉพาะในบริเวณปราสาทตาควายที่ทางด้านของกองทัพกัมพูชา เทกำลังเกือบทั้งหมดเข้าปะทะเพื่อหวังจะยึดปราสาทให้ได้ค่ะ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้แล้วก็ไม่ได้พูดถึงมากนักนะคะ นั่นก็คือการปะทะกันบริเวณตำบลชำรากจังหวัดตราดค่ะ ซึ่งทหารกัมพูชาก็บุกเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยไทย โดยพื้นที่ดังกล่าวก็เป็นส่วนปกครองของกองทัพเรือค่ะ มีรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 23:35 น.ของวันที่ 28 กรกฎาคม 68 ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาปะทุเต็มรูปแบบ โดยได้มีการยืนยันจากแหล่งข่าวความมั่นคงว่าทหารนาวิกโยธินไทยได้เปิดฉากยิงสกัดใส่กองกำลังทหารกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย บริเวณตำบลชำรากอำเภอเมืองตราด ซึ่งจากการปะทะกันก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ ทุกอย่างก็สงบลง แล้วก็ถือว่ารวดเร็วมากๆค่ะ จนหลายคนเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่ามีการปะทะกันในพื้นที่ดังกล่าวด้วย ซึ่งตอกย้ำชัดเจนนะคะว่านาวิกโยธินโหดสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ แต่ความดุของนาวิกโยธินก็ไม่ใช่เพียงแค่การขับไล่ศัตรูออกไปจากประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังจัดการถอนรากถอนโคนต่อโดยไม่รีรอค่ะ ล่าสุดวันที่ 29 กรกฎาคม 68 ก็มีรายงานค่ะว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจังหวัดจันทบุรี ชกนย.จันทบุรีนะคะ ก็ได้ทำการควบคุมตัวนายคึมเอือนอายุ 43 ปี สัญชาติกัมพูชา ถือวีซ่านอนลา เดินทางเข้ามาเมื่อวันที่ 12 มีนาคมค่ะ ปีนี้เองนะคะ แล้วก็วันที่การอนุญาตสิ้นสุดลงก็คือ 11 มีนาคม ปี 2027 ค่ะ แล้วก็นำตัวมาตรวจสอบนะคะที่ฝ่ายสืบสวนสภ.โป่งน้ำร้อน มีตำรวจตรวจค้นคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี แล้วก็กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดจันทบุรีร่วมตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำหลังจากที่ทหารชกนย.จันทบุรีได้สืบทราบว่า นายคึมเอือนต้องสงสัยว่าเป็นสายลับทหารกัมพูชาค่ะ เนื่องจากได้โพสต์ข้อความนะคะใน Facebook พร้อมกับภาพถ่ายค่ะว่า Thailand Attack First Cambodia Defense แล้วก็พบชุดเครื่องแบบทหารกัมพูชาในรถยนต์กระบะแล้วก็บ้านที่พักค่ะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่นะคะ พบว่าหนังสือเดินทางแล้วก็วีซ่าเนี่ยยังไม่หมดอายุค่ะ และจะส่งโทรศัพท์มือถือให้ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปค่ะ ต่อมาให้การสารภาพอีกนะคะว่าเป็นทหารหน่วยข่าวของกองทัพกัมพูชาค่ะยศรทคึมเอือน หมายเลขประจำตัวนะคะ 157625 ค่ะ เข้ามาสอดแนมหาข่าวค่ะ หาความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ทหารฝั่งประเทศไทย แล้วส่งไปยังกองทัพกัมพูชา ใช้ในการสู้รบกับทหารไทยค่ะ
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษี1เท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสัก100,000เอาเสื้อไปเลยเป็น100ตัว
ค่ะ เจ้าของ 200ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ